ครับสวัสดี โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่อง Boom Cf Channel วันนี้ผมจะมาทำคลิป ทำทุกอย่างด้วยโอวัลติน ตบมือ วันนี้ผมจะทำทุกอย่างด้วยโอวัลติน
Nope.
เออ ผมรู้ว่าเพื่อนๆอ่ะ อยากอยากจะรู้ว่าโอวัลตินมันทำอะไรบ้าง รู้เลยว่าชง คือแบบพี่แบบทุกของมาก็ตามจัดไป เออ มา โอวัลติน โอวัลตินก็ กินธรรมดาแล้วก็เบื่อไง แล้วก็อยากกินแบบดีๆบ้างอ่ะ เออ อ่ะ วันนี้ควรจะได้ข้อสรุป อืม ขนมอันแรกที่ผมจะทำ เริ่มเลยไม่รีรอ ขนมแรกที่ผมจะทำขนมปัง ภูเขาไฟ เออ ชื่อเพราะใช่ไหม เดี๋ยวลองมาชิมกัน เนี่ยเอาขนมปังมาเลยเห็นไหมเนี่ย เอาจานมาเอาจาน ตอนนี้ผมก็เอาจานมาเรียบร้อยแล้วใส่ขนมปังมาเลยเห็นไหมเนี่ย ขนมปังมาเลยนะเห็นไหม ขนมปัง เสร็จแล้วราดนมนะครับ เสร็จแล้วราดนม นี่นมข้น ผมจะไม่บอกว่าผมใช้ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นมข้นนะ ต้องเป่า ขออนุญาตเป่า เออ เป่าไป ใครจะใช้เป็นหลอดก็ได้ครับ แต่ บ้านผมมีแบบเนี้ย ไม่มีหลอด โอเค ใส่ไปพอดีพอดีอ่ะ เออ พอดีครับทุกคน อืม ค่อนข้างเหนียวนิดนึง ปาดที โอเค เนี่ยใส่พอดีพอดีเนี่ย ผมให้ดู เมื่อกี้กดผิดครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออ ใส่พอดีพอดี แล้วก็ ผงโอวัลตินโรยเข้าไป นั่นเอง แล้วก็เอาช้อนมาแล้ว ผงโอวัลตินโรยเข้าไปเลย โอวัลติน เท่าไหร่ก็ได้ ผมโรยกัน เอาทั่วๆเลยอะไม่ทั่วมากเท่าไหร่ โอเค ใส่นมเพิ่มดีกว่า แป๊บนึงนะ ครับเราก็ใส่นมเข้าไปเลย ใส่นมทับสองชั้นครับทุกคน อืม โอเค ทั่วๆเลยนะเห็นไหมเนี่ย โอเค ต้องลงอีกรออีกโรยอีกรอบครับ นี่โรยไม่ต้องเยอะมาก อืมโอเค นี่ประมาณนี้ ให้ดูนี่เห็นไหมอุ้ย หน้าตาน่าทานมากที่หนึ่งเลย นี่คือภูเขาไฟราดนมนั่นเอง โอเค เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรา มาทำเครื่องดื่มที่ไม่เหมือนใคร ไม่รู้ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะ เครื่องดื่มที่เหมือนหรือหรือว่าไม่เหมือน ก็ไม่รู้เหมือนกัน มา ก็ตอนแรกก็แก้วเลย ใครก็ทำได้อะเออแต่ส่วนของผมไม่มีใครทำได้แน่นอน เราใส่นมข้นไปก่อนครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย ใช่วะผิดด้านปะวะ อืมใส่ไปเลย ใส่ไปครับ ใส่ไปนะนี่ ของช้อนโต๊ะนั่นเอง นี่ใส่เยอะก็ได้ใครชอบหวานก็ใส่เยอะใครชอบไม่หวานก็ พอดีพอดีเหมือนผมนั่นแหละ เป่าอีกนิดนึง อืม ใส่ไปเลย ใส่บิ๊ก โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว สองช้อน โอเค เขี่ยเขี่ย โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ผงโอวัลตินไปได้เลยนะ โอ้โหดีไปได้เลย ประมาณ นะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับทุกคน อืมใส่ไม่ต้องเยอะมาก โอเคต่อไปแล้วก็ใส่น้ำนะครับ น้ำนี่เป็นน้ำอุ่นหรือ น้ำร้อนก็ได้ เพราะว่ามันก็เหมือนที่ร้านเลยใช่นะ มันก็เหมือนที่ร้านเลยเดี๋ยว ไปขั้นตอนชงกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำไปเลยนี่ ประมาณครึ่งครับ ไม่ต้องเยอะมากแล้วเราก็คนไป เติมน้ำครับจังหวะนี้ก็เติมน้ำ ชิมก่อนว่ามันได้ที่เปล่า อืม ใส่เพิ่มครับ นะใส่เพิ่ม เป่าก่อน ไม่ออกเลย อือ อืม หายไป เป่าจนแรงจะหมดแล้วเนี่ย มาแล้วก็คนไปหน่อย นี่ชิมก่อน จืดเหมือนเดิมอ่ะอืม คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือแบบผมก็ไม่อยากจะโม้อะครับ เดี๋ยวแทงใหม่ อ่ะผมแทงใหม่ครับ มีดอันตรายเตือน ผมเตือนเลยนะมีดอันตรายมากเลย เออ ต้องแบบนี้ ใส่บุบใส่บุบใส่บุบใส่ไปใส่ไปใส่ไป เอ๊ะต้องแบบนี้คนก่อน เมื่อใครไม่อยากใส่น้ำข้นเยอะก็น้ำตาลก็ได้ครับ ชิมก่อน อร่อยเลยอ่ะ นี่อย่างที่สองเครื่องดื่ม หกหมด อืม อร่อยมากเครื่องดื่ม เสร็จแล้วเราก็อืม มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ เราเอาตัวนี้มา เรานี่เรามันแห้งแล้วนะเราก็จะใส่ขนมปังพาไปในนี้เหมือนเดิม นี่นะ อยากทำตามก็ทำได้ครับ ทำง่ายๆไม่ยาก อืม ขนมข้นไปเลยนี่ ภูเขาไฟไหมล่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาผงโอวัลตินนี่แหละครับ ใส่เข้าไป นะใส่เข้าไปเลย นี่เราทาทั่วๆเลยนะ อืมทาเราทาทั่วๆเลยแบบนี้ อ่าแล้วก็เอาช้อนนี่แหละ เขี่ยตรงกลาง นี่ตรงกลาง อืม เราให้ขอบขอบนี่เห็นไหมเนี่ยขอบขอบ เออแล้วเราก็ใส่นมตรงกลางเลยใส่นมเพิ่มเลย ไม่อ้วนให้มันรู้ไป โอเค นี่ลาวาของจริง บอกเลย อือหือ โคตรน่ากินอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยก่อน อุ้ยอย่างน่ากินอ่ะน่ากินมากเห็นไหม โหนี่ภูเขาไฟตัวจริงอ่ะชิม อืม อืมฟันดำ อืออร่อยอร่อย ตะกอบ เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยอร่อยอร่อยเลย อร่อยเลย คือไม่ยิ้มกดผิดนะ โอ้โหเขาไฟยิดดู อือหือคนน่ากินน่ะยิด อือหือ ควันดำ อร่อยมาก ต้องใช้นิดนึง แม่งอร่อยจริงอ่ะ คือแบบ ภูเขาไฟจริงอ่ะเออ ยีดโอ้โห อ๋อหาย อือหือ อือหือ มันนี้เบอร์หวานตาย น้ำน้ำน้ำ คือแบบวิลกูดอ่ะ อร่อยอ่ะ อือหือ อร่อยว่ะ อันนี้นะ ถ้าเกิดจะให้อร่อยกว่านี้ให้ตอกไข่แล้วก็เวฟลงไปอืม ไม่หรอก อันนี้ไม่โคตรน่ากินอ่ะ อืมมันมันคล้ายๆโรตีแบบ ใส่โอวัลตินอ่ะ อืมอร่อยของ อือโคตรอร่อย คุณชอบคุณบ้านะครับภูเขาไฟอ่ะเออ พันจำ หัวไฟครับน้องอืม อ้าว อร่อยมาก โอเคนะครับตอนนี้เราก็ กินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเก็บอะไรเป็นที่เรียบร้อยเร็วนะครับ โอเค ก็ มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลาวาแต่ผมคิดแบบว่ามันอร่อย เออ ผมคิดว่ามันอร่อยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือไปทำตามก็ได้นะโอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย